สวัสดีครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยอยู่ผม Red DeMon นั่นเอง ซึ่งสำหรับวันนี้เนี่ยคือผมเนี่ยจากการที่ผมได้ไปลองหาจากคอมเมนต์ต่างๆ ที่ผมเคยทำคลิปลงไปเกี่ยวกับ map All Star เนี่ย คือมีคนเคยถามผมมาว่าพี่ครับพี่ฟาร์มเพชรยังไง ให้มันได้เยอะๆก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแจกวิธีการฟาร์มเพชรแบบของผมนั่นเองนะครับผมก็มันก็เหมือนกับคนอื่นนั่นแหละ แต่ว่าของผมอ่ะมันจะ เป็นแนวแบบไม่ใช่การ AFK นะครับ โอเคก็คือการฟาร์มเพชรเนี่ยสามารถฟาร์มได้หลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นการ AFK เอาเพชรตรงนี้ การทำ quest นี่ทำ quest เว้ยนี่ทำ quest ตรงนี้นะครับผมทำ quest ตรงนี้ด้วย ประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็ การลงนี่การลง story นะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นด่านใหม่ๆที่เราเพิ่งผ่านเนี่ยเราจะได้ประมาณ 20 เพชรแต่ถ้าเกิดว่าเป็นด่านที่เราเคยผ่านแล้วเราไปเล่นซ้ำเนี่ยเราจะได้ 4 เพชรนั่นเองนะสำหรับโหมด story ส่วน Infinity Mode เนี่ยมันไม่ได้เพชรนั่นเอง แต่ว่ามันได้ quest นะครับผมก็ถือว่าดีเลย แต่ว่ามาซึ่งวิธีที่ผมใช้ฟาร์มเนี่ยจะเป็นทางด้านของ Infinity Mode ถามว่าทำไมถึงเป็นทางด้านของ Infinity Mode ทางด้านของ Infinity Mode เนี่ยคือเนี่ยมันจะมี quest นี้อยู่ท่านผู้ชม quest เนี่ยไอ้ damage อะ quest ทำ damage เนี่ยคือถ้าเกิดว่าได้ทีละ1ล้านเนี่ยมันจะได้ทีละ15เพชรใช่ปะแล้วถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยมีตัวเนี่ย เนี่ยไลยากามิกับเออร์วินนะครับผมแล้วไปเล่นด่านนั้นอ่ะ สามารถทำ damage ได้เยอะๆไงท่านผู้ชมแบบตาหนึ่งสมมุติว่าอย่างเล่นแบบอย่างอ่อนๆเลยก็สัก10ล้านอะอะไรเงี้ยแล้วคือมันได้ตาหนึ่งก็หลายล้านอะผมเคยได้มากสุดก็อยู่ที่ประมาณ 70-80 ล้านนะครับผมก็เนี่ยมารับเนี่ยรอบหนึ่งก็ได้หลายเพชรมากเลยนะผมเนี่ย15เนี่ยก็คูณไปนะครับผม15คูณไปสมมติ80ล้านไอ้ล้านหนึ่งก็น่าจะ สัก กี่เพชรว่าสัก300-400เพชรอะสัก300เพชร200เพชรประมาณนั่นแหละ คือมันได้ถือว่าค่อนข้างเยอะนะสำหรับตรงนี้แล้วก็ level up นี่คือขึ้นอยู่กับการเล่นประมาณนั้นนะผมส่วนมากเนี่ยจะขึ้นอยู่กับ quest เลย นะ ต่อไปก็จะเป็น quest daily อันนี้เนี่ยผมก็แนะนำให้เก็บทุกอันเลยนะ แต่ที่ผมไม่เก็บเนี่ยเป็นเพราะว่าขี้เกียจ <laughs> คือขี้เกียจไปเล่นโหมด story นะครับผมส่วนสุ่มเนี่ยก็ผมไม่อยากใช้เพชรสุ่มไงประมาณนั้นนะ แล้วก็การ AFK เนี่ยก็ถามว่าแนะนำไหม ไม่ค่อยตรงที่แบบมันเสียเวลานะผม แล้วก็ถ้าเกิดเน็ตไม่ดีเนี่ยอาจจะหลุดได้ แต่ถ้าเกิดคนไหนเนี่ยไม่ว่างจริงๆเลยก็ AFK ได้นะ หรือว่าเราจะไปจ้างก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ผมเห็นว่ามันก็มีพวกร้านประเภทแบบจ้าง AFK รับ AFK อยู่ก็ลองไปหาจ้างดูก็ได้ หรือว่าจะหาเพชรด้วยตัวเองก็ได้ จะเป็นประมาณนั้นนะผม แต่ว่าผมแนะนำอันนี้คือแนะนำจริงๆนะ ให้สะสมเพชรให้ได้ 2,700 เพชรนะครับผม แล้วก็ลอยตู้ไลท์ยากามิมาเนี่ย ตู้ตัวเนี้ยคีระ คีระโยชิไม่ใช่อันนี้คีระไรยากามินะคือให้หาตู้ที่มันมาแล้วก็สุ่มหามันให้ได้นะผมแล้วก็ไปเล่นโหมด Infinity Mode เลยแต่อย่าลืมนะถ้าเกิดว่าเราจะใช้คีระเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องมีเนี่ยต้องมีบูมาด้วยนั่นเองนะครับผม แล้วก็ค่อยไปเล่นไอ้โหมด Infinity นะผมก็แนะนำเลยแล้วก็สำหรับ Story Mode เนี่ยก็แนะนำให้เคลียร์ไปให้หมดเลยเพราะว่า Story Mode เนี่ยมันถ้าเกิดว่าเราชนะครั้งแรกเนี่ยเราก็จะได้ประมาณ ด่านละ20เพชรนะท่านผู้ชมซึ่งผมก็ยังเคลียร์ไม่หมดหรอกแต่ผมขี้เกียจเคลียร์ละเหนื่อยเดี๋ยวผมขอ ใส่ตัว ให้มันไอ้นี่ก่อน ไม่ <laughs> ได้ใส่เลยก็จะเนี่ยสมมติด่านแรกเนี่ยมีทั้งหมด6ด่านเนี่ย5ด่าน100ก็120เห็นปะ120ละอันนี้ก็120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 อันนี้120เหมือนกัน นะอันนี้ก็120อันนี้ก็120เห็นปะท่านผู้ชมดูดิ อันนี้ก็120แล้วก็อันนี้ก็อีก120นะครับผมจะเป็นประมาณนั้นเลยซึ่งก็มีทั้งหมดกี่ด่านล่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ก็เอา11คูณ120ไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะคูณให้ดูนะครับผม11คูณ120เนี่ยก็จะเท่ากับ1,320ได้เท่ากับ1,320นั่นเองก็ตรงนี้เนี่ยสำหรับไอ้โหมด Story เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเล่นครบเนี่ยโดยแบบครั้งแรกเนี่ยเราก็ได้มาทั้งหมด1,320เพชรแค่เนี่ยแค่เคลียร์ให้ครบนะครับผมแล้วเราก็จะได้เพชรไปไงประมาณนั้นนะก็หาคนมาแบกก็ได้คือพวกโหมด Infinity เนี่ยหาคนมาแบกได้ไม่ยากหรอกมันไม่ยากจนเกินไปนั่นเองนะก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คงจะมีเท่านี้นะเป็นคลิปสั้นๆสอนฟาร์มเพชรเฉยๆถ้าเกิดว่ามีใครเนี่ยอยากให้ไปทำคลิปไหนหรือว่าไปทำแบบไหนอีกเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาได้ที่ช่องผมเลยใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ see you again แล้วเจอกันนะไปละ bye.